หนึ่งผู้นำก้าวหน้าพาสดใส บริหารงานไวใฝ่ฝึกฝน เป็นยอดหนึ่งผู้รู้งานเชี่ยวชาญชน ปูชนียบุคคลท่านนิคม กราบคุณครูณัฐพลที่เคารพ เวียนบรรจบจวบปีถึงที่หมาย วาจาเด่นด้านสุภาพตราบใจกาย ศิษย์ทั้งหลายเคารพอภิวัน ครูปาศัย มุมานะ พละเลิศ ท่านประเสริฐสอนด้วยใจให้คุณค่า สอนให้ศิษย์มีน้ำใจนักกีฬา สอนให้มีปัญญาคู่พลัง ครูชวีวันท่านมักชี้ชัดแจ้ง ต่อเติมแรงถักทอรักและศักดิ์ศรี คือแม่พิมพ์ของชาติปราดความดี พระคุณมีชี้ชัดจัดพัฒนา ชื่อสมานภูสมนึกเลื่องลือชื่อ งานฝีมืองานปูนไม้ต้องพูดถึง เพราะท่านคือปรมาจารย์งานสร้างสรรค์ จะจดจำรางวัลท่านตลอดไป ชื่อสมเพชรอ่อนสำอางเพชรน้ำหนึ่ง งานตราตรึงติดใจไปทุกหน งานฉับไวคล่องแคล่วไม่กังวล ทั่วทุกคนเคารพรักท่านนักการ ขอกุศลผลบุญค้ำจุนเถิด บารมีก่อเกิดแกร่งกล้าหาญ คุณพระศรีปกปักขจัดมาร บนเส้นงานการเกษียณสู้เพียรทน แม้ตัวไกลใจยังอยู่คู่ถิ่นนี้ คู่ธาราปฐพีทุกแห่งหน บนเส้นทางชีวิตลิขิตตน จะจดจำค่าของคนผลของงาน
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ้นหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
สวัสดีครับท่านคณะคุณครูบุคลากรทางการศึกษา ที่เคารพทุกท่าน ผมนายนิคมมูลทิพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวงเหนือ ก็อยากนำเรียนเรื่องประวัติ ทางด้าน ส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับ เริ่มรับราชการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ เรียนจบมาก็ได้มาบรรจุ นะครับ ที่โรงเรียนบ้านจานวิทยา ปัจจุบันอำเภอสามชัย ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ที่นั่นก็ จากปี สองสาม ถึง สองหก ก็ย้ายไป อยู่บ้านหนองแสงราชพัฒนานะครับโรงเรียนหนองแสงราชพัฒนา บรรจุครูใหญ่ ระดับห้าที่โรงเรียนท่าช้างรัฐประชาพัฒนา อำเภอสามชัยนะครับ อยู่ที่นั่น สองปีนะครับ ปี สามหก สามเจ็ด ก็ย้ายมาเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียน คำหุ่งราชบำรุงอำเภอสามชัย พื้นที่เดียวกันนะครับ หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้าย เป็นอาจารย์ใหญ่ที่โรงเรียนหนองแวงประชานุกูล บ้านหนองแวงใต้นะครับ ก็ทำงานที่นั่นนิดนึง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ย้ายมาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนหนองแวงเหนือครับ อยู่หนองแวงเหนือจากปี สี่ห้า จนถึงปัจจุบัน ก็ได้เวลาประมาณ สิบเก้า ปี เก้า เดือนครับ สิ่งที่มาอยู่นี่ที่โรงเรียนหนองแวงเหนือนี้ มีความภาคภูมิใจ ดีใจที่มีเพื่อนร่วมงานที่ดีเข้าใจนะครับ เราก็อยู่กันแบบพี่แบบน้อง นะครับ ด้วยความเคารพ รักซึ่งกันและกันนะครับ ชื่นชมในคุณครูบาอาจารย์ที่อยู่ด้วยกัน ทุกท่านรับผิดชอบต่อหน้าที่ การงานของตนเอง โดย ผู้อำนวยการนี้จะไม่ได้เหนื่อยนะครับ ในการทำงานคุณครูทุกท่าน มีความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ของตนเองอย่างดีเยี่ยม นะครับ ทำให้ผมอยู่ที่นี่เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ ขาดอยู่นิดนึง ก็ถือว่า ด้วยความรักและความผูกพันนะครับ ซึ่งไม่อยากจะย้ายไปไหนก็ ในที่สุดก็เกษียณอยู่ที่นี่แหละครับ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนร่วมงาน คณะคุณครูบุคลากรทุกๆท่าน ตลอดจน ชุมชนนะครับที่ให้ความอุปการะ ดูแลพวกเรามาตลอดครับ ในโอกาสนี้ขอกราบขอบคุณทุกท่านครับ
ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคา
ผมนายปราศัยพันนุฤทธิ์ครับ เริ่มรับราชการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่จังหวัดอุดรธานี ทำงานที่นั่น บรรจุในวุฒิปกส ครับ ปกสต้น อยู่ที่จังหวัดอุดรถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เลยย้ายมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์ที่โรงเรียนหนองแวงเหนือแห่งนี้ครับ ความรู้สึกที่โรงเรียนนี้นะครับ มาตอนแรกนะครับ คือผมตั้งใจอยู่แล้วว่ายังไงผมก็ต้องสานต่องานกีฬา ก็มาเห็น คุณครูคนเก่าท่านพาเด็กเล่นวอลเลย์บอลจนค่ำจนมืด ผมสังเกตอยู่ ผมก็เลยไปคุยกับท่านก็แยกมา ผมก็เอามาเข้าสู่ซ้อมเป็นระบบขึ้นนะครับ เพื่อนร่วมงานที่นี้ก็เป็นกันเองดีนะครับหมายว่าท่านผู้อำนวยการก็โอเค ลักษณะว่ามีอะไรก็ปรึกษาหารือกัน ทำ เต็มความสามารถถ้ามีปัญหาก็ปรึกษาท่านปรึกษาเพื่อนร่วมงาน นักเรียนก็ดีนะครับ ชาวบ้านชุมชนก็ขอให้บอกอย่างเช่นการแข่งขันกีฬาสีภายในเราก็จะมีชุมชนเข้ามาร่วมด้วยถือว่าชุมชนไม่ว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นในนี้ เข้ามาร่วมให้ความร่วมมืออย่างดี รู้สึกว่ามีความประทับใจก็ผมถือว่า ชีวิตการ สอนแล้วก็ควบคู่กับการกีฬา โรงเรียนเรานี่ ครับในสิ่งที่ผมประทับใจมากครับ
สิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้า
ผมนายสมเพชรอ่อนสำอาง เรียกว่ามาทำงานที่โรงเรียนหนองแวงเหนือนี่ เมื่อวันที่สาม ธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยี่สิบห้าปีครับ ก็ มีความรู้สึก ภูมิใจนะครับที่ได้มาทำงาน เป็นงานประจำทำให้ผมมีหน้าที่การงานที่มั่นคงและ ได้ส่งลูก ได้เล่าได้เรียนไป จะได้ทำงานแล้วล่ะครับลูก ความรู้สึกของ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการและคณะ อาจารย์ที่ให้ความอนุเคราะห์ ในการทำงาน แล้วก็ช่วยเหลือในงานต่างๆนะครับ
ทั้งสามท่านนี้เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมีคุณค่ามาก แล้วทำแล้วท่านได้มีแนวทางในการทำงานให้กับรุ่นน้องๆนะคะ รุ่นน้องๆก็จะนำแนวทางต่างๆนะคะ มาพัฒนาในงานการศึกษาต่อไปนะคะ ขอให้ทั้งสามท่านสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ตัวดิฉันเองแล้วก็คณะคุณครูนักเรียนโรงเรียนหนองแวงเหนือก็ยังระลึกถึงท่านเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทั้งสามท่านเป็นผู้ร่วมงานที่ดีมากๆนะคะ โรงเรียนเราอยู่กันแบบพี่น้องเป็นแบบครอบครัวนะคะ ก็ขออวยพรให้ทั้งสามท่านนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เกษียณอายุราชการไปแล้วก็ ถ้าคิดถึงโรงเรียนหนองแวงเหนือก็กลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
กับผมขอขอบคุณที่ท่านทั้งสามได้ดูแลกับผมมา และสอนให้พวกเราเป็นคนดี ก็ขอให้ท่านทั้งสามสุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใดตอบแท น
ประวัติการทำงานของดิฉัน ดิฉันเคยเรียนเคยสอนอยู่ที่ โรงเรียนชุมชนยอดแจ่งสงเคราะห์อำเภอนามนนะคะ ก็จังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกัน บรรจุที่นั่นเป็นครั้งแรก แล้วก็อยู่ได้ประมาณสี่ปีก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ที่โรงเรียนองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ ได้ประมาณสามสิบสี่ปีอยู่ที่นี่นะคะ ซึ่งเป็นเวลาเนิ่นนานมากจนถึงเกษียณ ก็ แสดงว่าเวลาราชการก็อยู่ที่นี่เป็นส่วนมากนะคะ ซึ่งข้าพเจ้า รักเด็กที่นี่คุ้นเคยเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่ ได้สอนตั้งแต่แม่รุ่นแม่มาถึงรุ่นลูกนะคะ แล้วบางครั้งอาจจะมีรุ่นหลานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเวลายาวนานมากจึงคุ้นเคย แล้วก็รู้สึกรักที่นี่เป็นอย่างมาก รู้สึกเหมือนบ้านที่สองของดิฉันเลยนะคะ บ้าน บ้านที่สองนี้ให้ความอบอุ่น มีบุคลากรเพื่อนร่วมงานที่ดี น่ารักทุกคนทุกสมัย จนสมัยปัจจุบันก็มี ดิฉัน ซึ่งอายุมากกว่าเพื่อน นอกนั้นก็เป็นรุ่นลูกหมดนะคะ ก็เป็นลูกๆ ก็รู้สึกว่า ชื่นชม ชื่นชอบ และก็รักในอาชีพครู รักที่จะสอนนักเรียน การที่จะจากไปก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน ยังคิดถึงเด็กๆทุกคนอยู่ คิดถึงเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ แล้วก็เด็กๆก็น่ารักทุกคน เป็นเด็กดีที่สอนไปหลายๆรุ่นก็ไม่เคยมีปัญหากับผู้ปกครอง ไม่เคยมีปัญหากับสังคมส่วนรอบนอก แล้วก็เด็กก็ไม่มีปัญหากันไม่ คือในอา อายุราชการที่ผ่านมา ซึ่งดิฉันก็ ไม่เคยมี มีความเสียหายแก่ทางราชการนะคะ แล้วก็มาถึงจุดนี้ก็ดีใจทั้งเสียใจที่ต้องจากเด็กๆไป ดีใจที่จะได้ไปพักผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอให้คุณครูฉวีวรรณ มาศภูมี มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และขอให้ท่านอยู่กับลูกหลานในช่วงอายุที่เกษียณราชการไปนี้ตลอดไป ขอบพระคุณค่ะ
ก็ขอให้คุณแม่นะคะ มีความสุขในวัยหลังเกษียณ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นร่มโพร่มไทรของ ลูกๆตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราจะคิดถึงครูตลอดไปนะครับบ๊ายบาย
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็ คนผู้ให้วิชา
ผมชื่อคุณครูณัฐพล ทาบรรหาร เกิดที่บ้านกลางหมื่น หมู่ที่หนึ่งตำบลกลางหมื่นอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เรียนจบป สี่ ที่โรงเรียน กลางหมื่นสงเคราะห์ จบป เจ็ด ที่โรงเรียนบ้านม่วงวิทยายน จบม สาม ที่โรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรค์จบปวช ที่วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์และจบ คอมพิวเตอร์ศึกษาที่มราชภัฏกาฬสินธุ์ครับ บรรจุที่แรก บรรจุที่โรงเรียนวนาประชาราษฎร์บำรุง อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับ อยู่ที่นั่นสี่ปีเจ็ดเดือน ย้ายมาที่โรงเรียนหัวคูประชาอุทิศปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อยู่ที่นั่นประมาณสามปี ก็ย้ายมาที่โรงเรียนหนองหัวช้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถึงปัจจุบันรวมเวลาทั้งหมดทั้งสิ้นสามสิบเก้าปีในการรับราชการครับ ความภูมิใจกับ ชุมชนกับนักเรียนกับ ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานก็ได้รับการ ดูแลที่ดีจากคณะครู จากชุมชนจากนักเรียน และผู้บังคับบัญชาให้ความรักความเมตตาให้เกียรติเสมอครับ ขอบคุณครับ
คุณครูณัฐพลเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการทำงานมีความเสียสละ ในทุกด้าน และท่านก็ยังเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยดูแลช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นชุมชน วัด แล้วก็โรงเรียน แล้วก็บุคลากรในโรงเรียนให้ ให้มีความอบอุ่น ให้กำลังใจในทุกด้านนะคะ ในการในในวาระนี้ในโอกาสนี้ก็ขอให้คุณครูณัฐพล ทาบรรหารท่านได้เกษียณอายุราชการได้อย่างภาคภูมิ ให้ท่านมีสุขภาละ มีอายุที่ยืน แล้วก็อยู่กับลูกๆหลานๆกลับเข้ามาสู่โรงเรียนหนองหัวช้าง ดูแลโรงเรียนหนองหัวช้าง ต่อไปแม้ท่านจะเกษียณอายุแล้วก็ตามค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูณัฐพลเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือนักเรียนเวลาลำบาก คุณครูณัฐพลสอนคณิตศาสตร์หนูดีมากค่ะ
ขอให้คุณครูณัฐพลสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
พวกเราจะคิดถึงคุณครูณัฐพลนะคะ
บ๊ายบาย
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญชิตาภูกาบใส ในนามของตัวแทนโรงเรียนนนสวรรค์ประชาสรรค์ภูปอ จะมากล่าวความรู้สึกที่มีต่อนายสมานภูสมนึก ในวาระที่ท่านเกษียณอายุราชการ ดิฉันขอแสดงความยินดีกับท่านที่ทำงานมาจนมาประสบความสำเร็จ จนมาถึงเส้นชัยในวัย หกสิบ ปี ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ประสบความสำเร็จในชีวิตมีความสุขมากๆนะคะ
คุณตาสมานนะครับเป็นเหมือนอาจารย์ผมคนหนึ่งเลยหลายๆงานหลายๆอย่างผมเป็นครูมาอยู่ที่นี่ผมทำไม่เป็นไม่ว่าจะงานปูนงานไม้ ก็ได้คุณตาสมานนี่แหละนะครับที่สอนผมก็เลยพอทำเป็นเอากลับไปใช้ทำที่บ้านผมเองได้ คุณตาสมานนะครับเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในการทำงานมาก ถึงแม้บางครั้งท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็คณะครูสั่งงานไปคุณตาสมานอาจจะทำช้าหน่อยทำแต่ทุกงานที่สั่งไปสำเร็จทุกงานนะครับท่านเป็นคนที่มีความรับผิดชอบทุ่มเทเสียสละสละเวลานะครับ อยู่โรงเรียนตลอดนะครับจน วัยเกษียณของท่านนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรจะมอบให้ท่านเป็นพิเศษนะครับก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำบลภูปอเราก็คือพระพุทธไสยาสน์ภูปอนะครับจงดลบันดาลให้ คุณตาสมานนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็อยู่ในครอบครัว นะครับกลับไปอยู่กับลูกกับหลานอย่างมีความสุขนะครับเป็นเสาหลักให้ครอบครัวต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมากล่าวถึงคุณตาหมาน คุณตาหมานเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และทำงานเก่งค่ะ
ขอให้คุณตาหมาน สุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขมากๆนะครับ
เฮาสิคิดฮอดพ่อใหญ่หมานตลอดไปเด้อ
รางวัลให้คุณ